โอ้เก่งมากเลยครับ มาพี่หอมมาเลยลูก
เดี๋ยวไปครับ โอ้สกายวอล์ก กระจกกระจกไปไปเลยครับโอ้
เหยียบมาเลยไม่เป็นอะไร
ไปเลยเดินไปครับเออ
มันหนาอยู่เหรอ
ไม่เป็นไรเดินไปเลยครับ
เอาเดินมา
เออไม่เป็นไรมันกระจกหนาหอม หนาไม่หนายังไง
โอ้ย
นี่
เอาหันหน้ามาหันหน้ามา
กระจกหนากระจกหนาเลยครับ
เอาไปยืนกับพ่อแล้วเร็ว เดินไปเลยไปยืนกับพ่อแล้วเร็ว เดินไปเลย
<laughs> มามีอะไร
พ่ออยากไปเล่นที่แม่ผลักหนูอ่ะอยากไปเล่น
กระจกหนา ฮะ อ่ะหนึ่ง
อยากเล่นนะ พ่อ
อะไร
ไปเล่น
เอ๊ะไม่อะไรไป
เอาขายแม่หน่อย
พ่อถ้าถ้าน้ำมูกอ่ะแตะน้ำจะได้ไหม
เอามีน้ำมูกเหรอ
สกายวอล์ก อ่ะใครยังไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับ
สั่งน้ำมูก
วิวสวยมากเลย ใช่ไหมของแม่ของแม่เดี๋ยวมาถ่ายให้แม่
ป๊าป๊า
เอาหอมถือถือนี่ให้พ่อหน่อยถือถ่ายหน่อย
เอาเร็วๆถ่ายมาถ่ายมา
มือไม่ว่า เออพูดพูดด้วยก็ได้พูดไปด้วย
เดินมาหาแม่ไหม เดินไหมเอาเดินไม่เดินไม่เดินเอาเดี๋ยวถ่ายก่อน อ๋อน้องแคร์จะมาหาแม่อยู่อ่ะเดินนะยิ้มมา
อืม
อ่ะพอละ ไป
ไปเล่นอ่ะ
เออเดี๋ยวเดินไปนู่นเดี๋ยวเดิน
ก็สวยจริงๆ
เออวิวสวยจริงๆอ่ะตอนนี้เรา
ไปนู่นไป
เจ็บตาหมดแล้ว
อยู่ที่สกายวอล์กเขื่อนสิรินธรนะครับ อ่านี่ สะพานกระจก
ไม่ก็อย่าดูถ้าไม่ดูก็ไม่เห็น
สะพานกระจก อ่าเปลี่ยนรองเท้าไปห้องเรา นี่เปลี่ยนรองเท้านะครับต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน
หนูมาไม่ได้
เดี๋ยวพ่อมาให้
ร้อน
อ๋อเขาเขาเข้าได้ครั้งละไม่เกินสิบห้า
อ่า ไปครับเดินครับ
มาถอดตรงนี้
เดินไปครับ
มันร้อนไหมล่ะลูกหารูปให้แม่หน่อย
เดินไปเลย เดินไปเดินไป
มันอ๋อเขาก็จะทำไว้เท่านี้ใช่ไหม
อ่าทำให้สามที่
ที่อ๋อ โอเค
เดินวิวนี้วิวนั้นแล้วก็วิวนี้
พอแล้ว
เออเราอ้อมลงไปข้างล่าง
อ้อมกลับเลยนะ
ฮะ
หนูอยากไปเล่นแล้วมั้ง
ไป ไปพอยัง อยากลงไปไหน
พอแล้ว อยากลงไปข้างล่าง
อยากลงไปข้างล่างดูน้ำเหรอ
ไปข้างข้างล่างก็ลงข้างล่าง
ไปก็ได้ไปเนี่ย ไปเดินอ้อมเลยไป
อยากไปเล่น
เอออ้อมเอานี้ก็ได้ลง
ไปอ้อมไปทางนี้ก็ได้ไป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 
ทางเดิม
อยากไปดูน้ำแล้ว
ไม่ได้ดูนะอยากไปเล่น
อยากไปเล่น
ใช่
เออเอา
ไม่หลอกไม่หลอก
เอาไป
เล่นของ
ไปเราจะลงไปข้างล่างนะครับ
ตรงนั้นก็มีนะแต่ว่า ตรงนี้ต้นไม้มันขึ้นผิด เอาลงมา เออป้าแล้วเมื่อกี้แม่ไม่ได้ถอดแมสอะ
แม่
เออไม่เป็นไร
หนูก็ไม่เห็นแม่
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก็ได้แต่ว่าขอถอดแมสได้ไหม ถ่ายให้หน่อยได้ไหม ไม่ไม่ไม่จะให้พ่อถ่ายให้อะ เดี๋ยวรบกวนผมถ่ายให้เลยค่ะ โทษนะคะรบกวนถ่ายภาพให้ มาป้ามาเข้ามา
มาถ่ายรูปกัน
มาหอมเข้ามาแล้วเร็ว เร็ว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  มันร้อนแล้วเร็วค่ะ ถ่ายเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวดุ้มบุ้ม
โอ้โอ้โอ้กระโดดกระโดด
ชอบเหรอลูก
ดึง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 กระโดดดู แค่กระโดดดึงดึงดึง หมูกระโดด
ไม่อยากไปเล่น
อย่าไปเล่นเหรอครับได้เลยครับเดี๋ยวพาไปครับ ไปเดินไปเลยเราเดินเดินเดิน เดินเดินจับมือกันแล้วก็เดิน
พ่อพาไปเล่นหน่อย
ได้เลยครับ
เพราะว่าพ่อโตแล้วไงั
คร บพาไปเล่นครับ
พ่อโตสูง
ครับผม
พ่อก็เล่นได้ก็อยากเล่น
ครับผม พาไปเลยครับ
ว้าว สะพานแบบจับมือคนเหรอ
ดูนะครับดูแพนะ เอ
อยากเล่นบ้าง
เขื่อนสิรินธรนะครับก็จะมีล่องแพ ล่องแพ
อยากเล่นบ้าง
อยากเล่นนะครับอายุถึงแล้วจะพาเล่นนะ
ฮะ
จะพาล่องแพให้อายุเยอะกว่านี้ก่อน ป้า
พ่อเล่นได้ไหมอ่ะ
ฮะ
พ่อเล่นได้ไหม
พอเล่นได้พอโตแล้วไงเอาดึงขึ้นครับดึงขึ้นดึงแม่ขึ้นครับ
อยากเล่นอ่ะ
อืมเดี๋ยวค่อยเล่นว้า
พ่อว่ากลับบ้านเลย
ฮะ
พ่อกลับบ้านเลยพ่อบอกว่าเล่นได้
กลับบ้านเลยเหรอ